ครับ วันนี้พวกเราประสบปัญหาในยุคโควิด ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้อง ก้าวข้ามมาเพื่อมาอยู่ในธุรกิจออนไลน์นั่นเอง ซึ่งธุรกิจออนไลน์ที่ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าไปจับนั่นก็คือธุรกิจการขายของออนไลน์ใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าเกิดถามผมหรือถามทุกคนตรงๆว่าการขายของออนไลน์มันมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากัน ผมก็คงคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียมากกว่า อย่างแรกเลยคือเราต้องมีต้นทุน อย่างที่สองเราต้องสต็อกสินค้า อย่างที่สามเราต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ ส่วนมากเลยดีกว่าในวันวันหนึ่งเพื่อนั่งตอบลูกค้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อหรือเขาจะไม่ซื้อใช่ไหมครับ ซึ่ง ผม คิดว่าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดวันเนี้ยเรามาเจอแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็นธุรกิจออนไลน์เหมือนกัน แต่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุน หรือลงทุนน้อยกว่า และสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ โดยที่เรามีสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว และนั่งดูสมาร์ทโฟนนั้นวิ่งเป็นจำนวนเงินที่เราได้ต่อวันแบบเรียลไทม์นั่นก็คือธุรกิจแพลตฟอร์มที่ชื่อว่ามีตังค์นั่นเองครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมากดถอนเงินจากแอปมีตังกันนะครับเราถอนเมื่อวันอังคารวันนี้วันศุกร์เงินเข้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินออกได้จริงไหมมาดูกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ทำจริงได้จริงนะครับ นี่นะได้มาแล้วนะครับ อันนี้คือรางวัลสำหรับการทำแอปมีตัง หนึ่งสัปดาห์ได้แบบนี้ถ้าสนใจกดลิงก์สมัครได้เลยนะครับจากผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ ทำมาเลยครับ
รายได้เป็นวินาทีจริงๆนะครับ เป็นวินาทีนะฮะ